สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Corner Thailand นะครับ พบกับผมอีกครั้งนุชนะฮะ และในช่วงนี้นะฮะ เช่นเคยผมก็จะมาแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดใน iqoption ตั้งแต่เริ่มต้นจนคุณเทรดเป็นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ และในวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะครับและให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับ Alligator นะครับ ซึ่งก็คือ Indicator อีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็น Indicator ที่ดูง่ายนะครับ ดูง่าย แล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ สามารถทำกำไรได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ ก็จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น indicator อีกแล้วนะฮะจะเป็นซีรีส์ indicator อีกแล้วนะฮะซึ่ง indicator ที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักวันนี้เนี่ยก็คือ Alligator นะครับซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือจระเข้นั่นเองนะฮะก็ถามว่ามัน ทำไมถึงเรียกว่าจระเข้นะฮะเดี๋ยวมันจะมี สาเหตุนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูPresentation ของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ฮะโอเคก็มาดูตรงนี้นะครับการเทรดทำเงินด้วย Alligator นะครับเข้าไปนะครับ Alligator เนี่ยนะครับก็เป็น Indicator นะครับที่คล้ายกับการใช้ระบบ Moving Average 3 เส้นนะครับ3เส้นด้วยกันนะฮะแล้วก็คือจะมีคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยเปิด Moving Average เนี่ย เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 แต่ว่าใช้ตัวคำนวณเนี่ยต่างกันนะครับAlligator เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยครับผมแล้วก็ถามว่า Alligator เนี่ยสามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะฮะก็1เลยนะฮะ Alligator เนี่ยนะครับสามารถบอกเทรนด์เราได้นะครับตามนี้เลยนะฮะก็มันสามารถดูเทรนด์ได้นะครับเวลาเขาจะเรียกว่าช่วงเวลาที่ จระเข้หิวนะครับอันนี้เป็นเทรนด์ได้นะครับแล้วก็จระเข้หลับนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่า sideway นะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับโอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่สามารถบอกได้นะฮะ Alligator ก็สามารถบอก แนวโน้มการกลับตัวของเราได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาที่เส้นมันตัดกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะฮะโอเคง่ายๆก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะสาเหตุที่เราเรียกมันว่า Alligator นะครับก็ <coughs> Alligator ก็แปลเป็นไทยก็คือจระเข้ใช่ไหมครับก็อย่างนี้เลยนะฮะก็คือ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็คือ Alligator เนี่ยจะมี3เส้นนะครับจะเป็นระบบ3เส้นด้วยกันนะฮะซึ่งเราจะเรียกระบบนี้ว่า จอนะครับหรือกรามนะครับแล้วก็ teeth นะครับหรือฟันนะครับแล้วก็ lips นะครับหรือริมฝีปากนั่นเองนะฮะซึ่งเราจะรวมๆกันเนี่ยก็คือจระเข้เนี่ยก็จะมีทั้ง3อย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคก็ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเอาไปเปรียบเทียบกับจระเข้จริงๆก็สัตว์อื่นก็ได้นะแต่ว่าจระเข้สงสัยมันเท่ดีครับประมาณนี้ <laughs> โอเคนะฮะก็ อ่ะนี่นะครับก็จะเป็นระบบ3เส้นอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งจอนะครับกรามแล้วก็ทีนะครับซึ่งเป็นฟันก็คือเส้นตรงกลางนะครับแล้วก็ริมฝีปากนะครับก็เป็นเส้นล่างสุดนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ Alligator เนี่ยสามารถบอกเทรนด์เราได้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับโอเค ก็ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้นะฮะ <coughs> ในกรณีที่ เส้นทั้ง3เส้นเนี่ยนะครับก็คือกรามฟันแล้วก็ ริมฝีปากล่างเนี่ยนะครับ แนบสนิทกันเนี่ยนะครับก็หรือเส้นทั้ง3เส้นเนี่ยชิดกันเนี่ยนะครับก็บริเวณนี้เนี่ยจะเรียกว่าจระเข้หลับนะครับหรือจะเกิดการ sideway นะครับบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีการเป็น sideway ขึ้นมานะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีการหลับนะครับแน่นอนนะครับว่าต่อมาเนี่ยมันจะต้องมีการตื่นใช่ไหมครับหรือเป็นช่วงเวลาที่จระเข้หิวนะครับก็เมื่อจระเข้หิวเนี่ยจระเข้ก็จะอ้าปากใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับบริเวณนี้เนี่ย ทั้ง3เส้นเนี่ยครับก็คือห่างจากกันนะครับทั้งฟันนะครับทั้งริมฝีปากนะครับทั้งกรามนะครับแยกออกจากกันก็แสดงว่ามันหิวนะครับหิวมากบริเวณนี้ก็จะเกิดการเป็นเทรนด์ขึ้นมานะครับ Alligator เนี่ยนะครับก็เกิดจากแนวคิดนะฮะที่ว่า sideway เนี่ยนะครับเกิดในกราฟเนี่ยร้อยละ70นะครับแต่ว่าสัดส่วนของ เทรนด์เนี่ยนะครับจะเกิดที่ร้อยละ30นะครับก็คือ70ต่อ30นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็น sideway นะครับแต่ว่าจะเกิดเทรนด์ประมาณ 30% อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง Alligator เนี่ยสามารถทำให้ ยิ่งเราสังเกตว่ามันมี sideway เมื่อไหร่ก็ตามนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่า sideway เนี่ยนานครับยิ่งนานเมื่อยิ่งนานเท่าไหร่นะฮะก็แสดงว่าเทรนด์ที่จะเกิดตามมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเทรนด์สูงมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นเทรนด์ระยะยาวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแนวคิดนะครับของเขานะครับโอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ Alligator เนี่ยครับหรือจระเข้เนี่ยนะครับก็คือสามารถบอกจุดกลับตัวให้เราได้นะครับก็อย่างนี้เลยนะฮะก็คือมันเป็นเทรนด์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะวงไว้นะฮะก็คือบริเวณนี้เนี่ยมันเกิดการกลับตัวนะฮะเห็นไหมครับว่า เมื่อมันอ้าปากเสร็จแล้วเนี่ยพอมันอิ่มใช่ไหมครับพอมันอิ่มเนี่ยมันก็จะปิดปากนะครับเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันเริ่มปิดปากลงมาแล้วนะครับโอเค ก็เราสามารถดูได้นะครับจุดกลับตัวตรงนี้นะครับบริเวณที่เส้นทั้ง3เส้นเนี่ยตัดกันนะครับเห็นไหมครับโอเค ทีนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการทำกำไรกับ Alligator กันเลยนะครับก็ Alligator เนี่ยวิธีการทำกำไรก็ไม่ยากอะไรนะครับเราสามารถทำกำไรได้นะครับในจุดที่ ทั้ง3เส้นเนี่ยนะครับตัดกันนะครับก็อย่างบริเวณนี้เลยนะครับที่ผมชี้ไว้เนี่ยนะครับก็3เส้นเนี่ยนะครับมันเริ่มตัดกันเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ย พอมันตัดกันเส้นแรกเนี่ยนะฮะเราสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่ามันเริ่มที่จะเกิดเป็นเทรนแล้วนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งเปิดออเดอร์นะครับเราจะต้องรอให้มันตัดกัน3เส้นจริงๆนะครับเห็นไหมครับ โอเคอย่าง2จุดนี้เนี่ยนะครับมันตัดกันแล้วนะครับบริเวณนี้มันตัดกันปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ได้เลยใช่ไหมครับบริเวณนี้เนี่ยโอเคมันตัดกันบริเวณนี้ก็จริงนะฮะแต่ว่าเราจะยังไม่เปิดออเดอร์บริเวณนี้นะครับเราจะต้องรอให้มันเนี่ยตัดกัน3เส้นนะครับก็ซึ่งก็คือบริเวณนี้นะครับ พอมันตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเปิดออเดอร์ได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็เรามาสังเกตตรงนี้กันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มันเริ่มทำการที่จะขึ้นไปตัดเส้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถสังเกตได้นะฮะว่ามันเริ่มที่จะเกิดการกลับตัวนะฮะแต่ว่าถามว่าเราจะกดตรงนี้เลยไหมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเราจะไม่กดตรงนี้เลยนะครับเราจะไม่กด ทันทีนะครับ เมื่อมันตัดเส้นแรกนะฮะจะไม่กด เราจะทำการรอให้มันเนี่ยตัดทั้ง 3 เส้นนะครับ เราถึงจะเปิดออเดอร์นะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเสียนะครับ เราเสียแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ วิธีการเทรดกับ Alligator นะครับใน IQ Option ในแพลตฟอร์มกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับ Alligator นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เข้ามาที่แพลตฟอร์มกันแล้วนะครับ ก็โอเค ก็อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นตลาด OTC เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำการถ่ายวิดีโอเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะต้องเป็นตลาด OTC นะครับ ก็ OTC เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเทรนด์กันเลยครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยนะฮะ เราจะต้องทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้ง Alligator นั่นเองนะฮะ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลย ยอดนิยมนะครับ เห็นไหมครับ Alligator เนี่ยจะขึ้นเป็นอันแรกเลยนะฮะ โอเค กดเข้าไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ Alligator เนี่ยก็จะเป็นระบบคล้ายๆกับ Moving Average 3 เส้นด้วยกันนะครับ 3 เส้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีเส้นที่เป็น14 8 5 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือสีนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับไอ้แม่จอก็คือกรามนะครับ ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ฟันนะครับ สีอะไรริมฝีปากสีอะไร อันนี้แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าจะเป็นอะไร ซึ่งผมเนี่ยจะติดตั้งเป็นระบบ default นะครับ หรือระบบปกติก่อนเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ โอเค สังเกตนะฮะบริเวณนี้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเทรนนะครับเทรนลงนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเริ่มจะทำการกลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ แต่มันยังไม่กลับนะครับโอเค เห็นไหมครับมันเริ่มขึ้นเข้าไปแล้ว ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเราจะยังไม่กดเปิดออเดอร์นะเราจะต้องรอให้มันเนี่ย ตัดกันหมดก่อนนะครับถึงจะเปิดออเดอร์ได้นะเห็นไหมครับมันตัดกันแล้วนะครับ แต่เราจะยังไม่เปิดนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูก่อนนะครับอื่นๆนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับมันตัดกันแล้วนะครับมันตัดกันทั้ง3เส้นเลยนะครับ เราสามารถเปิดออเดอร์บริเวณนี้ได้นะครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับ ก็ขึ้นไปนะครับโอเค เราก็จะได้กำไรไปเนาะ บริเวณนี้ก็จะทำการ มันเปิดเราสามารถเปิดออเดอร์ sell ตรงนี้ได้นะครับ บริเวณที่มันตัดกันนะครับเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับปึ๊บตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรอบริเวณนี้นะ ผมจะรอตรงนี้นะครับ ก็ ถ้ามันตัดกันครบ 3 เส้นนะครับ ผมก็จะทำการเปิดออเดอร์นะครับ ซึ่งที่ผมอัดวิดีโอตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงเช้านะ ถามว่ากราฟมันยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ กราฟมันยัง ไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวผมจะรอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ดีกว่าครับก็ตัวนี้เนี่ยพอดีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันช้าไปนะผมรอแล้วรออีกก็ยังไม่มาสักทีแต่ว่าผมมาเปิดตัวนี้เนี่ย New Zealand USD นะครับมันน่าจะเปิดได้แล้วผมจะทำการกดลงนะครับ เพราะว่ามันตัดกันทั้ง3เส้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มันกำลังทำเป็นเทรนลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับผม ก็การใช้ Alligator เนี่ยนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับเมื่อมันตัดกัน3เส้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการเปิดออเดอร์ได้นะครับ อย่างบริเวณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บ ตัดกัน3เส้นจริงๆก็ควรเปิดตั้งแต่บริเวณนี้ได้แล้วนะครับจริงๆนะครับเราดูเส้นบนสุดนะฮะเส้นบนสุดเนี่ยมันตัดกันครบ3เส้นแล้วเนี่ยเราก็ควรเปิดตั้งแต่บริเวณนี้ได้แล้วนะครับหรือ กราฟแท่งเทียนตัวนี้นะครับ แต่พอดีผมเปิดตัว คู่เงินตัวนี้มาแล้วก็มันอยู่บริเวณนี้พอดีผมก็เลยเห็นว่ามันยังได้อยู่นะครับผมก็เลยกดเข้าไปนะครับมันยังไม่ได้สายเกินไปนะ โอเคเราสามารถกดขายได้นะครับเพราะว่ากำไรก็มาแล้วแต่ว่าผมจะไม่ขายนะ ผมจะรอได้แบบจนมันจบอะครับ เห็นไหมครับ ก็คือง่ายๆคือครับก็อันนี้เป็นเทรนลงแล้วเราสามารถเล่นตามเทรนได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องสังเกตจุดที่มันตัดกันก่อนนะ โอเค5 4 3 2 1โอเคก็ได้กำไรไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับมันง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องฝึกบ่อยๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่กราฟผันผวนเนี่ยนะครับช่วงที่กราฟผันผวนเนี่ยมันจะ มีการก็คือจระเข้เนี่ยมันจะหลับยาวๆเลยนะฮะก็คือมันจะเกิดการไซด์เวย์บ่อยๆนะฮะซึ่งเราจะต้องดูให้ดีนะครับ เราจะต้องรอให้เงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยออกมาก่อนนะครับซึ่งก็คือการตัดเส้นทั้ง3เส้นเนี่ยเราถึงจะออกออเดอร์ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเล่นตามเทรนด์เนี่ยเราก็เล่นได้นะครับแต่ว่าจะต้องมั่นใจนะฮะว่าเป็นเทรนด์นั้นๆนะครับจะต้องเป็นเทรนด์ขึ้นหรือเทรนด์ลงอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะต้อง ทุกครั้งที่ออกออเดอร์เนี่ยเราจะต้องแบบมั่นใจนะฮะว่ามีเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงออกนะครับมีเงื่อนไขชัดเจนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ โอเคนะครับก็ Alligator ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรยากมากนะครับเป็น indicator อีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรกับมันได้ง่ายนะครับแต่ว่าทุกคนก็จะต้องฝึกฝนกับมันบ่อยๆนะครับจะได้คุ้นชินนะครับโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการนำเสนอ Indicator Alligator นะครับหรือจระเข้นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับก็ วันนี้นะฮะก็ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับจะเข้าใจตัว Alligator มากขึ้นนะครับก็อย่างที่รู้ไปนะครับก็คือมันไม่ได้ยากเลยนะครับตัว Alligator เนี่ยเป็น indicator ที่สามารถดูได้ง่ายๆแล้วก็ทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าช่องของผมเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมด้วยนะครับอย่างเช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับหรือมีคำถามนะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Trading Corner Thailand นะครับกับผมนุชนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ